Macht nicht gut. Du musst schnell fahren. Ich Gott, der linke Seite vor schnell fahren. เราก็มาจากระยองนะคะ จากระยองเราก็มาทางเส้นเลี่ยงเมืองของกรุงเทพเราก็มาตรงสมุทรปราการตรงช้างสามเศียรออกจากช้างสามเศียรเราก็มาตรงถึงบางนาบางบ่อออกจากบางบ่อเราก็มาที่ถนนพระรามสองออกจากพระรามสองเราก็มาที่สมุทรสาครจบจากสมุทรสาครก็ประจวบคีรีขันธ์ซ้ายมือไปหัวหินชะอำหัวหินหัวหินเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอย หัวหินเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยว่าสันพ่อใหญ่มากถามว่าเธอร้องเพลงหัวหินตี้ว่าสันวะ <laughs> พี่น้องคะเราขับรถมาตั้งแต่9:30ตอนนี้ก็ โมงวะ บ่ายโมง 57 นาทีนะคะ บ่ายโมง 57 นาทีพี่น้องคะเราเลี้ยวซ้ายไปหัวหิน นี่ค่ะเราก็มาถึง ข้างหน้านี่ก็จะเป็นอย่างก่อนนี่ ชะอำเนาะค่ะเนาะหาดชะอำก่อนชะอำแล้วก็จะไปที่หัวหิน หัวหินเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยว่าซั่นว่าร้องบ่เป็นดอกค่ะได้ยินส่ำนี้ <laughs> ก็มาถึงหัวหินเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องคะเราอยู่ที่โรงแรมสุภมิตรโฮเทลเนาะปกติ โรงแรมนี้วิไลกับพ่อใหญ่บ่เคยได้มาพักดอกค่ะแต่ว่าวิไลจำได้ว่าวิไลตอนนั้นวิไลกับพ่อใหญ่รู้จักพี่น้อยคนที่ประเทศอยู่ประเทศออสเตรียเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาพักอยู่หม้องนี้แล้ววิไลจำได้ว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าจำได้บ่เฮามากินเบียร์กับเพิ่นล่ะบัดนี้ นี่ล่ะค่ะนั่นคือมุมทางในห้องเนาะค่ะสองเตียงก็ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องค่ะมันเป็นเตียงเล็กๆเตียงแยกสองเตียงเนาะวิไลจำได้ว่านั่นล่ะค่ะตรงที่เห็นตรงมุมโต๊ะตรงนั้นเนาะวิไลก็บอกพ่อใหญ่ว่าวิไลอันว่าอั่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าจำได้บ่ วิไลกับพ่อใหญ่หาโรงแรมที่แบบว่าไม่ไกลจากหาดนั่นที่เห็นนั่นมุมวัดเนาะค่ะนั่นน่ะตรงวัดตรงนั้นก็ย่างลงไปหาดตรงสี่แยกที่ย่างลงไปหาดหัวหินเนาะค่ะเนาะไปหาดนั่นคือโรงแรมฮิลตันเนาะ ตรงนี้ก็คือสี่แยกเดินไปมันคือเราเอาความสะดวกเนาะค่ะพี่น้องคะเราเอาความสะดวกเราเอาความง่ายเราเอาไปมาสะดวกนั่นก็คือโรงแรมฮิลตันอยู่ไม่ไกลตรงนี้ก็เป็นตรงที่ว่าถ้าเฮานั่งรถ ถ้าเรามารถโดยสารรถเขาก็สิจอดให้ตรงนี้มันเป็นสามแยกเนาะค่ะ เดินไปหันไปหันนะคะ เดินไปหันก็สิเป็นทางไปหาดหัวหินเนาะค่ะเนาะทางลงไปหาดเนาะค่ะเนาะผู้ใดเห็นผู้ใดก็สิฮู้ว่าตรงจุดตรงนั้นตรงที่คนถ่ารถบ่ว่าถ่ารถบัสถ่ารถตู้มันก็สิอยู่ตรงแยกตรงนั้นทางหน้าประตูวัดเนาะค่ะเนาะแล้วนี่ค่ะ ปกติที่วิไลกับพ่อใหญ่พักพูนค่ะจะไปซอยถัดไปอีก2ซอยเนาะค่ะที่ไปพักตรงนั้นปกติสิพักตรงนั้น ปกติสิพักอยู่ที่ชื่อโรงแรมบ้านหัวหินรอบเนาะค่ะ แต่นี่ชื่อว่าหัวหิน สุภมิตรเนาะหัวหินโฮสุภมิตรโฮเทลเนาะวิไลบอกพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่ข่อยจำได้ว่ามันมีลานจอดรถแล้วก็ดีนำแล้วก็มีฮ่มไม้มีฮ่มหยังดีสำหรับรถเฮาจอด เพราะว่าโรงแรมที่เคยพักประจำมันบ่มีลานจอดรถเนาะค่ะ ถ้าจอดก็สิจอดข้างถนนพ่อใหญ่ว่ามันบ่ดีว่าซั่นห่าเที่ยรถเขาขับไปขับมามาขูดรถเพิ่นก็หวงรถคือกันเด้ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นค่ะตรงนั้นก็ลานจอดรถเนาะค่ะโอ้ยสะดวกสบายเนาะค่ะ มีลานจอดรถมีที่จอดรถนี่ก็ทางหน้าของโรงแรมเนาะค่ะ มันมีสองตึก วิไลกับพ่อใหญ่อยู่อีกตึก ตึกทางนี้ก็อยู่ฝั่งทางหน้าทาง front เนาะกันเนาะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีระบงระเบียงเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่ก็ว่าโอเคดีเลยว่าซั่นว่าเฮาอยู่ห้องด้านหน้ามันมองเห็นรถเนาะค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เอาละค่ะพี่น้องคะเราก็มาถึงที่หัวหินเนาะค่ะ หัวหินเป็นถิ่นมีหอยไปแต่ไปไล่ร้องเพลงนี้พ่อใหญ่หัวเราะอุ้ยหัวกระเซาะกระเซิงสร้างมันเถอะเรื่องของหัวเรื่องของผมเนาะค่ะ เราก็ถามวิไลว่าวิไลเธอหิวบ่วิไลก็เลยว่าบ่ต้องห่วงดอกแถวนี้ส้มตำหลายส้มตำเยอะว่าซั่นว่าวิไลก็เลยถามพ่อใหญ่ว่า เจ้าสิออกไปทะเลบ่หรือว่าสิจั่งใดแล้วว่าเราไปสระว่ายน้ำแล้วพ่อขนกระเป๋าเช็คอินแล้วขนกระเป๋าเข้ามาปุ๊บเราก็ไปละค่ะไปสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำมันอยู่อีกด้านหนึ่งเนาะวิไลกับพ่อใหญ่อยู่ห้องที่ห้อง front อยู่ด้านหน้าเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะคือบอกล่ะค่ะที่แรกก็หาโรงแรม ถัดไปจากซอยนี่ประมาณจัก2ซอยหรือ3ซอยนี่ล่ะถัดไป ปกติสิพักอยู่โรงแรมนั่นประจำที่เคยมาหัวหินเท่าที่เคยมากันเนาะค่ะ สิพักโรงแรมนั่นชื่อว่าโรงแรมหัวหินลอบแต่บัดนี้มันไม่มีลานจอดรถมันไม่มีที่จอดรถก็พากัน search หาแบบว่า เอาใกล้ๆเนาะเอาที่แบบเฮาสะดวกสบายเดินไปหาดได้โดยที่บ่ต้องเอารถไปแล้วโดยที่บ่ต้องขับรถไปจังซี่แหมค่ะบัดนี้ วิไลก็เลยนึกได้ว่าวิไลก็เลยว่าเฒ่าๆอันข้อยจำได้เจ้าลองเปิดแต่ละโรงแรมในซอยนี่ตรงแยกวิไลบอกว่าตรงสี่แยกที่สิลงไปหาดเจ้าลองเปิดจุดๆโรงแรมนี่เบิ่งให้เอารูปให้ข้อยเบิ่งแหน่ข้อยจำบ่ได้ว่าชื่อโรงแรมอีหยังแต่ว่าถ้าข้อยเห็นด้านหน้าโรงแรมข้อยจำได้พอนก็กดกดกดจนมาฮอดตรงนี้นี่นี่นี่ข้อยจำได้แล้วที่มีสวนข้างหน้า อันนี่ล่ะโรงแรมนี่แหละที่พี่เขาพัก มีสวนทางหน้าเฮามานั่งกินเบียร์อยู่ทางหน้านะคะเดี๋ยววิไลสิไปให้เบิ่งว่ามันสิมีโต๊ะตรงนั้นที่วิไลซีบอกมันสิมีโต๊ะอยู่ตรงการ์เด้นเนาะค่ะตรงหน้าประตูทางเข้าแล้วก็ นั่งตอนนั้นมาพากันนั่งกินเบียร์อยู่ตรงนั้นแล้วก็ฝนตกแล้วก็ลานจอดรถมีแล้วค่ะสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะอีกอย่างหนึ่งเราก็ จังใดล่ะพี่น้องคะเราก็ ดีตรงที่มันมีลานจอดรถแล้วมันก็ไม่ไกลจากหาดเนาะค่ะมีลานจอดรถแล้วก็ไม่ไกลจากหาดป่านนี้พี่น้องค่ะ <laughs> วิไลสีวาให้ฟัง ขับรถออกมาตั้งแต่9โมงเนาะค่ะลงมาเช็คเอาท์อยู่ระยองตั้งแต่9โมง9โมงสว่าเขาสิเช็คเอาท์แล้วสว่าวิไลสิเอาถุงพลาสติกครอบกระเป๋าแล้วเรียบร้อย อันกันฝนตกแต่ปานนั้นก็ฝนตกลิ้นนะคะออกจากระยองอันตั้งแต่อยู่เกาะช้างก็ฝนตกลิ้นลูกชายเมื่อก็ฝนตกลิ้นวิไลออกจากเกาะช้างก็ฝนตกลิ้นพอมาอยู่ระยองออกจากระยองก็ฝนตกลิ้นเนาะค่ะชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำชีวิตชุ่มฉ่ำนะคะวันนี้วิไลสิเอาให้ฟัง เราออกมาตั้งแต่9โมงเช้าเนาะค่ะเนาะมาถึงนี่กะ บ่ายโมง เกือบบ่ายสองแหละค่ะจิเนาะบ่ายโมง57นาทีเนาะค่ะมาถึงหัวหินบ่ายโมง57นาที9โมงมาถึงหัวหินบ่ายโมง57กับบ่ายสองเอาตีสบายสอง สวัสดีออกจากโรงแรมญี่ปุ่นแล้วสวัสดีเขาสีเช็คของแล้ววันนี้ออกสวัสดีออกมาสตาร์ทรถออกมากับประมาณ9โมงกว่าๆ9โมงกว่าๆก็ขับมาเลยพี่น้องคะ วิไลนึกว่าพ่อใหญ่นั่นสิแบบว่าขับแล้วก็พักขับแล้วก็พักไม่มีการพักเลยค่ะตั้งแต่ออกจากระยองยันถึงโรงแรมที่หัวหินบ่ได้พักบ่ได้เหี่ยวบ่ได้จอดบ่หยังเลยพี่น้องคะ พอขับออกมาเนาะอ้าวก่อนสิออกมากับเบิ่งโทรศัพท์ปึ๊บ ปึ๊บไปเลยก็มาจากเซนมาจนฮอดระยองจนมาถึงพัทยาก็เลี่ยงมาเข้ามอเตอร์เวย์สิเข้ากรุงเทพเนาะค่ะพอฮอดเข้ากรุงเทพมาเลี่ยงมาออกตรงทางบางนาออกตรง สร้างสามเสียนเนาะค่ะเนาะเลี่ยงออกมาตรงสร้างสามเสียนแล้วก็มาขึ้นทางมอเตอร์เวย์ขึ้นจนสงสัยว่าเขาคือบ่ได้จ่ายมันบ่มีคนเก็บที่แรกมีคนยื่นบัตรเนาะอันรอบแรกพอลงไปเขาก็จ่ายเงินเอาบัตรขึ้นบาดนี้พอไปขึ้นอีกเอาเขาคือบ่มีคนเก็บเพิ่นว่าวิไลระวังอัน เดี๋ยวสิมีจดหมายใครเก็บทางด่วนไปหาเธอเด้อว่าซั่นว่าบ่ดอกว่ามันต้องมีหม้องเก็บละเฒ่าว่าซั่นว่าก็ขับกันมาเรื่อยๆขับมาเรื่อยๆจนมาฮอดช้างสามเสียนเลยช้างสามเสียนมาเนาะตรงสมุทรปราการเลยช้างสามเสียนก็เลาะๆเพิ่นก็ถามว่ากรุงเทพอยู่ทางใดมันอยู่เลาะนี่ล่ะเฒ่าอย่าสิไปถามหากรุงเทพมานี่ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมา บางนาบางบ่อไปเนาะแล้วก็มาออกมาถนนพระรามสองออกมาสมุทรสาครออกมาพี่ล่ะค่ะพี่ค่ะพี่น้องค่ะเส้นเลี่ยงกรุงเทพเนาะเลาะๆมา พอมาถึงสมุทรสาครมันก็สิเป็นนาเกลือหลายๆเนาะพ่อใหญ่ก็อยากถ่ายวิไลก็สูนวิไลก็บอกว่าคือสิพี่น้องคะไม่ได้ขับรถกับพ่อใหญ่ แต่ว่าวิไลเหยียบ <laughs> เหยียบพื้นวิไลเกร็งวิไลก็บอกพ่อใหญ่เกร็งแต่จริงๆอะพ่อใหญ่เราขับรถโอเคอยู่ค่ะพี่น้องคะตอนนี้เราชินมือแล้วเราบ่ค่อยมาเปิดอันน่ะที่ปัดน้ำฝนทางขวามือแล้วแล้วทางซ้ายมือแล้วเราชินแล้วค่ะ ไฟลงไฟเลี้ยวเราชินกับรถแล้วขับสบายๆเนาะค่ะก็มาเรื่อยๆแต่นึกว่าเราสิปวดขี้ปวดเยี่ยวนึกว่าเราสิปวดโต๊ดปวดหยังนึกว่าเราสิจอดเราว่าเราสิว่าเออเมื่อยจอดพัก ไม่ค่ะจากระยองมาถึงหัวหินเราไม่ได้พักตรงไหนเลยค่ะพี่น้องค่ะขับตรงเร็วๆๆๆๆๆมาอย่างเดียวมาถึงหัวหินเลย นั่นคือจอดจุดเดียวที่หัวหินเนาะค่ะวิไลก็ห่วงแล้วว่าเฒ่าเจ้าสิเมื่อยบ่เจ้าเมื่อยขาบ่เจ้าอิหยังบ่จอดบ่บ่แต่ว่าถามว่าขับไวบ่ไวดอกค่ะก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆหม้องใดที่แบบว่าจังซี่แหมค่ะหม้องใดที่แบบว่าด้านขวาบ้านเฮาขวามือมันสิเป็นทางเร็วเนาะบ้านเฮาขวามือมันสิเป็นทางเร็วทางซ้ายมันสิเป็นรถช้าแต่ว่าเพิ่นชินบ้านเพิ่นทางซ้ายมันสิเป็นรถเร็วทางขวามันสิเป็นรถช้าวิไลก็ค่อยย้ำค่อยเตือนเพิ่นบอกเพิ่นว่าเฒ่าเอ้ยจังซี่จังซี่เด้อทางพี่มันเออแล้วว่าโอเคโอเคให้เราแล่น เส้นที่เป็นแบบว่าเส้นที่บ่เร็วนะมาเรื่อยๆแล้วก็ขับมาเรื่อยๆไม่ได้พักไม่ได้หยุด จนกระทั่งมาถึงก่อนที่ถึงหัวหิน ก่อนที่ถึงหัวหินประมาณ27 28 กิโลวิไลปวดเหี่ยวอดบ่ไหวเฒ่าจอดปั๊มให้ข่อยนะเขาปวดเหี่ยวอะไรก็เลยพักปั๊มแป๊บหนึ่งพอเหี่ยวแล้วก็เอาเลยค่ะ ตรงดิ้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 งมาถึงโรงแรมที่พักนี่แหละค่ะ ไปแล้วลงไปแล้วค่ะลงไปเล่นน้ำแล้วค่ะและล่ะค่ะพี่น้องค่ะตอนแรกเราคุยกันไว้ว่าเราจะพักที่นี่เนาะที่แรกว่าสิคุยกันที่นี่แค่3 มื้อ book ไว้3 มื้อแต่บัดนี้พ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่มาเห็นแล้วโอเคโอเคสำหรับหม่องจอดรถแล้วโอเคสำหรับโรงแรมแล้วก็พ่อใหญ่ก็คือว่ามันห้องมันก็โอเค มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่เล็กมาก แต่ถามว่าระบงระเบียงมันก็โอเคนะแล้วโอเคค่ะพี่น้องคะวิไลก็สิไปหาตำบักหุ่งเรามาถึงหัวหินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะการเที่ยวของวิไลกับพ่อใหญ่กับเที่ยวแค่แบบว่า มากอะ ถ้าว่าไปไสก็สินั่งอยู่นำหาดแต่ยังไม่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าพ่อใหญ่เราเห็นหมองว่าแล้วเราสิ search หาหม่องเที่ยวว่าไปเที่ยวหันเที่ยวนี้ยังบ่ทันได้นั่นเนาะค่ะจังใดกะ เดี๋ยวคอยเบิ่งก่อนวันนี้ตอนนี้หิวค่ะ <laughs> ตั้งแต่มื้อเช้านี่กินมาม่าไปสองกล่องก่อนสิออกจากระยองกินมาม่าไปสองกล่องบัดนี้วิไลสิไปหาตำบักหุ่งมากินเอาละครับพี่น้องค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเดี๋ยววิไลจะพาตะลอนหัวหินเนาะค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าที่นี่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ